อ่ะสวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี พอทองแลทั่วโลกครับ อ่ะโหบ่มื้อนี้พอทองแลมาหยังมาใส คือมื้อคืนฝันเห็น สังพอสังแม่ มื้อนี้พอทองแลมาหาสังพอสังแม่พอทองแล เออ พ่อแม่พอทองแล เนาะครับเนาะ จังสันตัวเนาะ พ่อแม่ แม่ของพ่อทองแลพ่อของพ่อทองแลเมื่อคืนพ่อทองแลฝัน ฝันเห็นภาษาอีสานก็ฝันเห็นอีพ่ออีแม่ อืม ภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นเว้าให้กันฟังโอ้ยเมื่อคืนฝันเห็นอีพ่ออีแม่ เพิ่นมาหยังเพิ่นวางไหนนี่ครับเมื่อคืนฝันเห็นเพิ่นเออพ่อแม่สังพ่อสังแม่เอ้า กะพาท่านผู้ชมมา ผมสิมาล้อมขอ เพิ่น ขอโชคขอลาภ ปีใหม่พ่อแม่เจ้าของกันนะเคยไปขอตาตามศอกตามศาล เนาะอืมไปหาขอตาตามศอกตามศาลต่างๆปู่นั่นปู่นี่เจ้าแม่นั่นเจ้าแม่นี่บัดที่นี่พอท้องเรียมา ขอ เขาเอิ้นหยังเนาะ อืมผู้บังเกิดเก่านี่ล่ะเขาเอิ้นนี่หยังล่ะ เออพ่อแม่นั่นล่ะอืมใจสุดสูงสุดของพ่อท้องแล เนาะครับเนาะกับพ่อแม่เจ้าของนี่แหละสูงสุดของพ่อท้องแลเนาะครับมา บัดที่นี่กะพ่อท้องแลก็สิมาขอเพิ่นมาเกล่าว ที่ลองลองขอเพิ่นคือคือจังไปขอตามศาลนั่นแหละแล้วก็สิขอเพิ่นเป็นเลขเซียมซี่กับเลขธูป เนาะครับเนาะลองเบิ่ง กับพ่อแม่เจ้าของนั่นล่ะอืมบ่เป็นปู่ย่าทางไหนดอกเนาะครับเนาะ พ่อแม่ของพ่อทองแหลคนเดิม คืนฝันเห็นซื้อขนมนี่นั่นเพิ่นจะกินซื้อไม่เพิ่นกินน้ำนมขนมเนาะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อ พ่อแม่ อีพ่ออีแม่อืมภาษาบ้านเท่าเอิ้น อ่าบ่อีแม่มื้อนี้ บักนายพ่อทองแลลูกเจ้านั่นละมาฝันเห็นเมื่อคืนคือสิได้กินโน่นกินนี่เนาะครับเนาะ มาเป็นได อยู่ดีสำบายอยู่ติ ให้โชคให้ลาภลูกเด้อเด้อ หนูบ่ล่ะลูกเปิดช่อง YouTube อืม หลานก็เปิดช่อง YouTube อืมโอ้ยเนาะอืมเจ้าจะเฝ้าจะแม่นไปไว้เออนาสิเห็นลูกเห็นหลาน เออเออเห็นเหลนเอ๊ะ นุ่มอามเพิ่นเห็นอยู่ครับ เพิ่นได้เลี้ยงนุ่มอามนะครับเนาะพ่อแม่พ่อทองแลนี่ เออได้เลี้ยงนุ่มอามดูแลนุ่มอามมาแต่น้อยคือกันนุ่มอาม ปฏิบัติเพิ่นมาแต่ใดพ่อแม่ของพ่อทองแลเอ๊ะเอื้อนยังเนาะ ปูบ่ พ่อ อืมปูอืมอ่ะ เนาะครับเนาะอืม พ่อแม่อืม คุณพ่อคุณแม่อืมขึ้นลูกฝันเห็น กะ เข็ด YouTube เฮ็ดช่อง YouTube ครับอืมพ่อทองแลคนเดิมแล้วก็อันหาโชคหาลาภให้หมู่เพิ่น เออให้หมู่เพิ่นเอ่อได้โชคได้ลาภนำเนาะครับเนาะพอ พ่อแม่คงสิบ่ฮู้พอสมัยนั้นนี่บ่ฮู้จักดอก YouTube ยูแท็บ เนาะอืมอีพ่อแม่นี่ฮู้จักหยังอ่ะ อืม แม่ แม่ใหญ่แม่พ่อทองแลนี่สมัยนั้นครับ ซื้อเลขตัวสลึง นี่นะครับอืมแม่ แม่สีพ่อป้อมอันนี้ครับคือ แม่พ่อทองแล แม่สี พ่อป้อมนะครับเนาะอืม เออพ่อเป็นคนบ้านหน้านครนายก แม่เป็นคน เอ่อ อาร์ แอล อืม อาร์ แอล แม่ผมเป็นคน อาร์ แอล พ่อผมเป็นคนโอ้ นครนายกผมได้ยุ่งสูงผมได้พ่อใหญ่นี่อืมแล้วกะ เท่านั้นตัวพ่อทองแลก็เป็นคนลูกเคืองตัวเนาะอ่ะ มาไว้แม่เว้าว่าหยังก็เทศให้ลูกเห็น สิเป็นเลขเซียมซี่หรือเลขทูปก็ได้หรือว่า ลูกซองอันใดก็ให้เพิ่นเห็นนำได้เด้อเพิ่น มานำ ลูกนั่นละให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำลูกเนี่ย เขาว่า พ่อแม่ แม่พ่อทองแลพ่อพ่อทองแลให้โชคให้ลาภรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามตัววันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นเนาะที่พ่อแม่ ให้เพิ่นสามตัวเด้อให้เพิ่นเห็น วันที่ เป็นพ่อสอไม่เลยเออวันที่หนึ่งกุมภาเด้อ่ะเอาตอนนั้นละพอแม่ ให้เพิ่นเห็นเนี่ยสาธุ มื้อนี้เพิ่นมีงาน ส่งสการครับอยู่ข้างหลังพุ่นละอยู่เมียพุ่น อันนี้ผมมาขอโชคขอลาภมาหาพ่อหาแม่มาหาสังพ่อสังแม่เนาะครับเนาะ เพิ่นอยากกินโน่นกินนี่ก็เอ๊ะ โอ้ ก็เย้าเซียมซี่ขอเลขเซียมซี่เพิ่นกันนะ อีไว้แม่ มา หยิบให้ลูกไส้ได้นี่อืม หยิบไปลูกไส้นะไงช่องลูกไส้ ดังๆปังๆได้ไหมยังไงเลขไทยรางวัลที่หนึ่งสามตัวโดดเนาะอืม พ่อแม่ ผู้สูงสุดของผู้ขานับถือ พ่อแม่ผู้ ผู้ผู้กาลีอย่างนี้แหละเพิ่นเอิ้นบ่ว่าคือเนาะ นี่แหละสูงสุดเหนือหัวพอท้องแล ถึงเพิ่นสิล่วงลับไปแล้ว พ่อแม่ก็อยู่ในหัวใจพอท้องแลตลอดครับ จำทุกอย่างที่เพิ่นสอนครับอืมพ่อใหญ่ทองแหล่นี่เนาะอ่ะ มา ขอเลขสามตัวได้ไว้แม่หยิบมานั่นละทั้งพ่อทั้งแม่นั่นละ ที่ว่าตัวไหนห้าเห็น ห้าหูเนาะ เอา เอา ไม้ที่หนึ่ง เอาพอก่อนพอไม้ที่หนึ่ง เออ ลวนถึงสองไม้เลยท่านผู้ชม ลวนถึงสองไม้เลยแต่ว่าไม้นี่นี่ลวนไปข้าง ลวนก้อนไปข้างอัน แนวกินเพิ่นศูนย์ครับ อ่าไม้นี่ก็ถือว่าลวนก้อนก็ให้โชว์ก่อนศูนย์ ไม้ที่สองนะครับเด้อพ่อแม่พ่อทองแหล่เนี่ยหนึ่งครับ ร่วมกันศูนย์หนึ่ง เนาะอ่ะ ศูนย์หนึ่งโอเค อ่ะพ่อแม่ อ่าให้สองไม้ติบ่ทันนะ ศูนย์หนึ่ง เอาเอาไม้สุดท้ายสนะไม้ตัดสินรถไปที่สามนั่นเป็นเรื่องไทยแล้วที่หนึ่งเด้อ พ่อแม่ มาหยิบให้ลูกเนี่ย สาธุ แน่งแน่งแน่ง โอ้ยพ่อแม่อืมพ่อใหญ่ มีใหญ่สีพ่อใหญ่ป้อมเพิ่นหยิบเลขสามครับ ศูนย์หนึ่งสาม ท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้นหูบ่มันพลิกหม่องใด ท่านผู้ชม หูบ่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสามนี่มันพลิกตรงไหน ฮ่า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  พ่อแม่ให้แล้ว บ้านเลขที่ หนึ่งสามท่านผู้ชม บ้านเลขที่พ่อแม่ พ่อใหญ่พ่อทองแลกับพ่อทองแลอยู่อยู่นี่แหละบ้านเลขที่สิบสาม อันใดก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น โอ้คือบังเอิญจังสิ อีพ่ออีแม่ ให้บ้านเลขที่เจ้าของเลยตอนนี้ ศูนย์หนึ่งสาม พ่อแม่ ศักดิ์สิทธิ์ในหัวใจพ่อทองแลสูงสุด บ่เคยลืม อยู่ในใจพ่อทองแลตลอดจำคำสอนไว้ทุกคำครับ อ่ะ เบิ้งคนโอ้สิเบิ้งเลขถูก อ่ะมาที่นี่ท่านผู้ชมมาเบิ้งเลขธูปแล้วก็ซองเบิ้งขอดอกแคแลจักหาเพิ่นเฮ็ดให้เห็นหาเทีย เออ แม่ใหญ่สีพ่อใหญ่ป้อมเพิ่นได้เห็นนะครับเนาะอืมเดี๋ยวไปเบิ้งนำกัน มีบ่ไปหาขอโชคขอลาภนำพ่อแม่เจ้าของกาพ่อทองแลนี่ล่ะ เพราะว่าฝันเห็นก็เลยมา อืม บ่แปลกดอกเนาะพ่อแม่เจ้าของเคยแปลกติไปไปเบิ้งขอดอกแคแลนำกันนั่ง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 ไปเบิ้งขอแลออกแคแลนำกันก็เบิ้งเลยอ่ะนี่นะครับเด้อ อันนี้คือธาตุสังพ่อสังแม่พ่อทองแหล่คนเดิม นะครับเนาะที่พ่อทองแหล่ฝันเห็นเพิ่นแล้วก็มาเยี่ยมมายามพ่อแม่ เออซื้อโน่นซื้อนี่มาให้เพิ่นดื่ม นะครับเนาะนี่ละผู้พ่อทองแหล่นับถือที่สุดในโลกคือผู้นี้ นี่นะครับ นี่นะครับพ่อทองแหล่นับถือที่สุดคือผู้นี้ครับ นี่ พ่อทองแหล่นับถือที่สุดในโลก นี่ครับซื้อเพิ่น อืมนี่แหละอยู่ในหัวใจพ่อทองแหล่ตลอด ไม่มีคำว่าลืม นะครับเนาะอืมบ่มีคำว่าเสื่อม คิดทอดคำสอนตลอดครับอืมอันใดดีอันใดบ่ดี นะครับเนาะอืม อ่ะมาที่นี่ไปเบิ่งหมองไม้กันนะพ่อทองแหล่ อืมข่อยหูจักซื้อพ่อซื้อแม่เจ้าแล้วละบัดที่นี่ข่อย สี่ล้อพ่อทองแหล่ มีแป้งนี่ อืม อย่ามาด่าพ่อด่าแม่กันเด้อขันหูจักแล้วก็ได้เนาะอืมแต่ไม่ตะกี้นี่ด่าพ่อด่าแม่กันนี่เครียดเครียดเด้ สมัยเป็นเด็กน้อยนักเรียนเนาะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งหม่องไม้กันนะ อ่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งกันนะ อืม พ่ออีแม่เพิ่นให้เลขธูปตัวใด พ่อแม่ พ่อใหญ่ทองแหลอีพ่ออีแม่ให้เลขธูปเพิ่นตัวใดหมู่เจ้า อีพ่ออีแม่เออเออเออหก สองเก้าครับอืม อืมเพิ่นให้หกสองเก้า อืม หกสองเก้าแม่นอยู่ หกสองเก้า เอ้ย ให้ถือเขาเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ยให้เพิ่นได้รางวัลใหญ่กัน นี่ครับ หกสองเก้าท่านผู้ชม อืมอันนี้คือคือได้ครับอ่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับเบิ่งเท่านั้น อืมจากจาก จากศาลกำลังสีวา พ่อทองแลเล่าผ้ามาไหวมาขอสั่งพ่อของพ่อทองแลนะครับเนาะผู้ลางคนก็สิสงสัย พ่อทองแลฝันเห็นเพิ่น เออมากราบมาไหว้อืม เออธาตุเพิ่นหรือจังไดบ่งไว้กระดุงกระดูกเพิ่นนั่นแหละครับ พ่อทองแลคนเดิมนี่แหละพ่อแม่พ่อทองแลไปบัดที่นี่ไปเบิ่งข้างหลังหม่องไว้ อันนั้นเพิ่นก็อีหยังอัฐิอีหยังเพิ่นนี่ละ อ่านี่ครับด้านหลังอืมมอง ธาตุเพิ่น เออของพ่อที่ไว้อัฐินี่แหละคือเพิ่นโอ้ยพ่อทองแลเอิ้นบ่ถูกเนาะอืม เอาเขาพาเอิ้นจะได้ก็นี่แหละครับผมสิมาส่องทาง เออด้าน นี่เบิ่ง ท่านผู้ชมเห็นหยังกะ หาเทียน หาเทียอีพ่ออีแม่ตุกไข่หัน ให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ให้เบิ่งเป็นแนวทาง อืม ฝันเห็นเพิ่น โอ้เพิ่นก็อยู่ดีสบายอยู่ดอกว่าตอนฝันเห็นก็ได้ ก็เลย บ่ไปหาพ่อเนี่ยพอนะ ในความฝันที่จำได้ บ่ไปหาพ่อหาแม่เนี่ยพอนะไอ้ตาพ่อตาแม่มาหาเถอะพอนะ บัดนี้ที่พ่อทองแลก็โตบ่แม่นแนวตัวนี้วะมา อ่านะครับเนาะมื้อนี้ล่ะพ่อทองแลมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่อยู่นี่อ้าวบัดทีนี้ก็เบิ่งเบิ่งข้างในก่อนนะ เอ๊ะส่องเบิ่งข้างใน ท่านผู้ชมเดี๋ยวนะบ่ง เห็นบ่ นี่แหละข้างในครับ ผมต้องเรียนที่ส่องให้เบิ่งดีๆ ข้างในอัน บ่งไว้อันนั้นเพิ่นนะก็ของพ่อแม่พ่อต้องแลนั่นล่ะ อืมอยู่หั่นน่ะข้างใน เดี๋ยวอีหยังดอก เดี๋ยวเอาสิให้เอาออกมาเบิ่งอยู่ซั่นติ เอาเบิ่งเด้อครับเด้อมันหาเทียถ้าแม่งถ้าแม่งหาเทียท่านผู้ชมเห็นหยัง เออหาเทียเพิ่นได้เฮ็ดเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดให้หมู่เจ้าเห็น อืม หาเทีย พ่อแม่พ่อใหญ่ทองแหลเฮ็ดให้ เอฟ ซี เอ้ยทองแหลเห็นตัว เนาะอืม เห็นมีหยังบ่อยู่หั่น มีโชคมีลาภบ่ นั่นล่ะ มีหยังเด้ล่ะ ทำไปเบิ่งนะ แผ่นนั่นนะ ขอโทษขออภัยพ่อแม่เจ้าของ ยังคุณผู้ชม เห็นมีหยังบ่ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับเบิ่งเท่านั้นอันนี้อยู่ในอันนั้นเพิ่น เออนะครับ โอ้ยผมแดดส่อง เอาคุณผู้ชมเห็นหยังกะนี่ ผมบ่ไปหยิบอีหยังออกมาดอกผมสิเบิ่งซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวผมก็สิลา นะครับเนาะอืมบ่ต้องไปเบิ่งอีหยังหลาย อันเพิ่นสิให้เข้าก็ให้เข้าก็เพิ่นสิให้ท่านผู้ชมเห็นดังนั้นนะ พ่อแม่ พ่อใหญ่ทองแหล ไอ้พ่อแม่ให้เพิ่นเห็นตัวใดก็ให้เพิ่น ได้โชคได้ลาภน้ำเจ้าเด้ออืม ช่องของลูกนั่นล่ะสิได้ดังปังๆเนาะอืมพ่อท่านผู้ชม อืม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 ช่องของลูกชาย เออพ่อทองแหล คนเดิมอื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 ม ไว้ก่อนดู จะไปช่วย อืม ชม ต้องเรียบอกมาดอกแต่ว่าสิจับอยู่ในหันโอ้ นี่นะครับเด้อมองไว้อธิสังพอสังแม่พอทองแลคนเดิม เออมือหนึ่งก็จับหมุนให้เบิ้งเออ เห็นนี่ยังบ่ เออให้เบิ้งเป็นแนวทางอ่ะ มันนี่ยังแน่อยู่หันตั้งดีๆอึบโอ้ยพ่อแม่ อีพ่ออีแม่ลูกชายเจ้า ขอโทษขออภัยเด้อเอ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 อมันยังไง กระดาษ นี่ยังในกระดาษ บ่มีบ่ มีตัวหนังสือบ่ บ่มี มันมีอยู่ มันเอาไม่กันนะ แต่แม่งแต่แม่งแต่โอ้ เทียบมูเจ้าเห็นอย่าง ผู้ชมเบิ่งมีบ่ มีบ่ มีบ่ตรงนี้ต้องแล มันอีหยังอยู่ในหัน อืม เห็นหยังบ่ เห็นหยังบ่หมู่เจ้า มันคือมั่วแต่ว่า โอ้ยบ่มีหยังดอกเนาะ ไปพอ อ่ะท่านชมมานี่พอละ โอ้มีเท่านี้ละโอ้ยยังวัน นี่นะครับเด้อมอง ก็เพิ่นสิให้แล้วละคือเห็นตัวใดเฮ้ย เออเลขทูบเบิ่งไปหน่อเออเลขทูบก็เบิ่งแล้วล่ะแล้วก็เลขเซียมซี่ก็ โอ้เลขเซียมซี่เนาะลืมตัวนี้ศูนย์หนึ่งสาม เอานี่ละมองนี้ละมองมันสิได้ โอ้มันก็ใกล้เคียงกับพอทองเลียฝันเลยมีคนมาบอกว่าสามสามสองพอนะ เอาละบัดนี้งานนี่ สังพอให้หนึ่งสามสังพอให้ศูนย์หนึ่งสามท่านผู้ชม ไปไปที่นี่มาละ อ่ะท่านผู้ชม กะนี่ละมา เมื่อคืนนี่ฝันเห็นสังพอสังแม่ก็มือนี้ ก็เลยว่าเอ๊ะเพิ่นเพิ่นจังไดบ้าน คือว่าไปหาพ่อเนี่ยพอนะ หาพ่อกับแม่เนี่ยคือให้แต่พ่อกับแม่มาหาแท้ พอท้องแลก็เลยโอ้ยไปหาเพิ่นก็น่าเพิ่นหาเพิ่น เพิ่นจะกินขนมขนมอยู่ อืมคือ เอามาให้เพิ่นอยู่ครับ ก็ มาขอโชคขอลาภเพิ่นนำให้ฝากท่านผู้ชมนำ เออว่าเพิ่นสิ ให้ตัวใดสิเด้ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้นอันนี้มากคือพอท้องแลฝันเห็นสังพอสังแม่ ก็เลยมาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นพา ก็เลยมาขอโชคขอลาภนะเพิ่น เออขอเลขไทยรางวัลที่หนึ่งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกกับพ่อแม่เจ้าของ หาเพิ่นให้ลูกให้เต้าไปสามโตไปให้หมู่เพิ่นเนาะครับเนาะช่องของลูกไส้ก็สิได้ดังๆ ทองแหล่คนเดิมเนาะครับเนาะพอ แม่ เออ ไส้ก็ไปอยู่งั้นอยู่ซ่านอยากกินหยังก็บอกลูกเนาะครับเนาะเพิ่นดูแลอยู่หันครับจังนุ่มอามหรือพอท้องแลสิเดินทางไปใส่มาใส่จังซี่ก็ เอิ้นเพิ่น เนาะครับเนาะไปคุ้มครองพ่อแม่ไปนำบ่เคยถิ่มเอาซ้ำนี้แหละครับพอท้องแลคนเดิม ขอ สวัสดีท่านผู้ชมเอาแต่เพียงซ้ำนี้ เพิ่นให้ละละเพิ่นห้าเทียเออนี่ละมกะอันใดก็เกิดขึ้นได้เบิดครับมื้อนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับ ห้าเทียเพิ่นให้ หมู่เจ้าเนาะพ่อแม่ลูกไข่นั่นละอืม อืมที่ให้เลขหมู่เจ้าสามตัวเดียวไทยแล้วที่หนึ่งตัวเนาะอืมพอให้หมู่เจ้าโชคดี วันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นมื้อนี้พอต้องแลคนเดิมกะสิไปเบิ่ง เออ นี่เป็นเจ้าน้อย ว่าจังไดเนาะครับเนาะกะเอาซ้ำนี้ละขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆนะครับเนาะสำหรับกะ มากับพอท้องแลเพิ่นมาไหว้สังพ่อสังแม่เพิ่นอ่ะสวัสดีครับโชคดีทุกท่าน เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆเนาะพอไป